สวัสดีครับวันนี้พี่แอดจะพาทุกคนไปเที่ยวในมอสุราษฎร์ธานีโดยแว้นมอไซค์กันนะครับเริ่มต้นจากเซเว่นนะครับแล้วก็เข้ามาทางหน้าเลยครับผมจริงๆทางเข้ามี3ทางนะครับพี่แอดจะพาเข้ามาอีกทางหนึ่งซึ่งเป็นทางเข้าเก่านะครับพอตรงมาปุ๊บก็จะเป็นสำนักงานวิทยาเขตสุราษฎร์ธานีนะครับนั่นป้ายสีฟ้านะครับข้างๆก็จะเป็นหอประชุมมอสุราษฎร์ธานีนะครับตรงมายาวเลยครับผมนี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอาคารศูนย์การเรียนรู้หรือตึก LC นะครับเป็นตึกที่เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อไม่นานมานี้นี่เองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตึกตัว U หรือตึกคณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการนะครับซึ่งจะมีพระบิดาอยู่ตึกนี้นะครับนี่จะเป็นพระบิดานะครับแล้วก็ขับรถตรงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวข้างขวานะครับก็จะเป็นสนามกีฬามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตึกวิทย์นะครับ แล้วก็ตึกคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับข้างหน้าก็จะเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็จะเป็น โรงยิมนะครับรถขาวนะครับตรงมาขึ้นมาตรงนี้เราจะไปที่หอพักนะครับนี่ที่จอดรถขาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหอดารานะครับแล้วก็จะเป็นหอพวงผกานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหอช่อม่วงนะครับอยู่ใกล้ๆกันเลยครับตรงมายาวๆเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรมนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนหอดารานะครับนี่หอดารานะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นหอปาริชาตินะครับนี่หอปาริชาตินะครับ แล้วก็เราก็จะแง้นๆลงมาแล้วเราจะไปเที่ยวกันอีก2หอนะครับที่อยู่ข้างล่างนะครับก็นี่เห็นไหมลงไปแล้วนี่ก็จะเป็นหอ นางยวนแล้วก็หอเชี่ยวหลานนะครับบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมีที่จอดรถอยู่ข้างหน้าด้วยข้างหน้าก็จะเป็นหอสหกรณ์นะครับหอพักหญิงสหกรณ์นะครับตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็จะมีที่จอดรถของหอสหกรณ์ด้วยนะครับ พี่แอดจะพาไปแง้นๆอีกนะครับไปเที่ยวกันข้างหลังมอนะครับอันนี้ก็จะเป็นแลบยางนะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่แอดจะพาไปเที่ยวในฟาร์มนะครับขับรถแว้นๆไปเรื่อยๆนะครับข้างๆแล้วก็จะเป็นหอพักของน้องๆมอวนะครับพี่แอดจะพาไปเที่ยวในฟาร์มนะครับนี่มาในฟาร์มแล้วนะครับก็ลักษณะในฟาร์มก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใครที่เรียนคณะนวัตกรรมนะครับก็ได้เรียนในฟาร์มนี้ทุกคนนะครับทุกคนจะต้องผ่านเข้ามาในฟาร์มนี้ทุกคนเลยนะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ